สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โลโล
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด ที่ลูก ได้กระทำผิด ต่อพ่อแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี วันนี้ ข้าพเจ้า จะขอล้างมือล้างเท้า ขอขมากรรมของคุณพ่อคุณแม่ โปรดจงมีเมตตายกโทษ ให้อโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า นี้ด้วยเถิด
ส่งพานให้แม่ลูกส่งพานให้แม่แล้วกราบอีก3 ครั้งนะลูกนะกราบเหมือนกราบพระลูก นี่แหละถึงบอกว่าจะเอาภูเขามาเป็นดินสอ จะเอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึก จะเอาแผ่นอากาศมาเป็นกระดาษก็ยังพรรณนาพระคุณของแม่ยังไม่หมดเลย วันนี้น้องแบงค์ซึ่งมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ที่จะล้างมือล้างเท้า เพื่อจะได้ขอขมากรรมกรรมใดที่ลูกได้กระทำผิด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่ลูกเคยเถียงพ่อ ที่ลูกเคยเถียงแม่ แต่คำดุด่าของพ่อแม่ด้วยความรักทั้งสิ้น ไม้เดียวของพ่อไม้เดียวของแม่ ที่ฝึกหัดหนูมาวันนี้เพราะอะไร ด้วยไม้เดียวของพ่อด้วยความดุด่าของแม่ใช่ไหมลูก นี่แหละวันนี้ ถึงวันแล้วเป็นวันแห่งความกตัญญู เอาเรียนเชิญทุกท่านพนมมืออนุโมทนาสาธุกับน้องแบงค์นะขอให้น้องแบงค์มีแต่ความเจริญ ขอน้ำใจทุกท่านที่มาร่วมในงานพิธี เพราะจะให้ทุกคนได้ล้างมือล้างเท้าแบบน้องแบงค์แต่เวลาของเรามีน้อยนะ เนี่ยเห็นไหมด้วยความรักเอามาล้างหน้า เอามาดื่มเอาขอเสียงปรบมือนะลูกแห่งความกตัญญู นี่แหละลูกแห่งความกตัญญูนะ แม่ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะจะทำอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ได้น้ำ ที่เราได้ ประกาศรถตรงนี้ออกหมดเลยนะออกหมดเลย